พ่อมากินมะม่วงกัน
ไหนมะม่วง ไหนนะมะม่วง
มะม่วงหิมพานต์ มะม่วงหิมพานต์ อ่ะกิน
ให้กิน
อืม คุยโทรศัพท์ไปด้วย
มันมัน
อ่ะเดี๋ยวคุยก่อน
โอ้ยไร
อัดไปแล้วด้วย
ก็อ่านไปแล้วอะ
ก็ตัดออกไง เอาใหม่ตั้งใหม่ลบออก
ไม่เอา เอาไปเลย
หันไปดีๆสิ ไม่ดูคลิปครับอะไรเลย
แล้วแม่ไม่นั้นเลยเลย อะไรก็ไม่รู้ จะอิ่มแล้วเนี่ย
มันเห็นแม่ไหมล่ะพ่อก็มุมมุมกล้องหน่อยสิ อ่ะ
มันก็บังมันมาหมดนี้ เอ้า
หมดเลยเอาไปเลย อร่อยปะ แซ่บหลาย โฆษณาแม่เข้าไหม
เจ้าไหน ให้ดูแต่โฆษณาตัวเอง เอ้า